สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายสรุปให้ท่านได้แคปเอาไปตัดสินใจซื้อเลยค่ะ วันนี้วันเลขออกนะคะ วันนี้วันเลขรัฐบาลออกนะคะ ยังซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ทันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ เป็นเป็นเป็นคลิปสรุปสาวดำจะไม่อ่านนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาให้ท่านได้ดูแล้วท่านก็ให้ให้ท่านได้แคปไปเลยนะคะ เป็นตัวเลขสรุปนะคะ เป็นเลขสรุปค่ะ อาจารย์ของพ่อปู่สี่ห้านะคะ หรือพระอาจารย์ต้นเศรษฐีค่ะ มีหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขเบอร์โทรท่านเรียบร้อยนะคะ แคปไปเลยนะคะ อันนี้ของปู่ชุมแพค่ะนะคะ เป็นเลขสรุปเลยนะคะงวดนี้เลขสรุปเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่งวดนี้ขอโทษไอไอไอคลิปนี้ค่ะ ขอโทษจากคลิปนี้คลิปคลิปนี้เป็นเลขสรุปเลยนะคะอ่าท่านแคปเอาเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะได้รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ทันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะนะคะ แคปไปเลยนะคะ ไปซื้อเลยหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ ใบเดียวก็มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีได้นะคะเรียกว่าเป็นชีวิตใหม่เลยนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบเดียวนะคะ ก็เป็นชีวิตใหม่เลยค่ะนะคะปู่ชาวานอันนี้อาอาจารย์พระอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือปู่สี่ห้านะคะดูเลยนะคะ ดูเลยซื้อเอาเลยนะคะ อันนี้เป็นเลขอ่าลกน้องแมวนะคะ ของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดค่ะ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวานนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมแคปเอาไว้เลยค่ะ แคปเอาไว้เลยค่ะ แคปเอาไว้ไปซื้อเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนตั้งตารอคอยนะคะ เป็นวันที่มีโชคมีลาภนะคะ วันนี้นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> โอ้ยมาดคอแล้ว ฉันแก่แค่ไหน แต่ในหัวใจฉันไม่เคยแก่ ลองแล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 ก็ได้ แก่แก่อย่างนี้รู้งานบ้านดี ไม่เคยแนงนาย เป็นงานเพลง แม่ไม้สายเปรนะคะแม่ไม้สายเปเป็นงานเพลงชุดใหม่ของยายจิตพอทีวีค่ะ นะคะเดี๋ยวเอาไว้ให้ทุกท่าน ตั้งตารอคอยนะคะอีกไม่นานท่านก็จะได้พบกับซิงเกิลใหม่ของเย็นจิตพอทีวีค่ะ แคปไปเลยนะคะท่านผู้ชมแคปเลยค่ะอันนี้เลขซองหกหมื่น เลขล่างนะคะเก้าสองสองเก้าของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือพ่อปู่สี่ห้าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรวมนะคะ เป็นคลิปรวมนะคะจะได้ไม่ต้องงงนะคะ อ่า ก็เอามาให้ท่านได้ พิจารณาเลยนะคะ เป็นการประพันธ์จากอาจารย์ไข่ทองคำนะคะสำหรับงานเพลงชุดใหม่ของเย็นจิตพอทีวีนะคะ ฉันแก่แค่ไหนแต่ในหัวใจฉันไม่เคยแก่ ลองแลลองแล ลองแลลองแล ลองแลก็ได้ แก่แก่อย่างนี้รู้งานบ้านดีไม่เคยแหนงนายหนุ่มหนุ่มทั้งหลาย คิดจะปองไม้ อย่าได้ลังเล มาคบกันแลตารับรองว่าโยบายฉันเป็นแม่ไม้สายเปสายเป ยังยังร้องไม่ได้คล่องนะคะ <laughs> อ่ะ นะคะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ แล้วก็มาปู่วัดป่าอุดรนะคะแคปไปเลยนะคะแคปเอาจากแคปเอานะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรวมนะคะ อ่าพ่อปู่วัดป่าอุดรค่ะ เป็นคลิปรวมค่ะ ไปเร็วๆเลยนะคะเพราะว่าท่านจะได้รีบไปซื้อนะคะอ่าแคปไว้ นะคะ ของคุณตาทองสุขค่ะ แคปเลยนะคะ รวมให้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะว่าไม่ได้ ไม่เห็นนะคะในเมื่อเป็นคลิปสรุปก็ต้องให้ดูทุกใบนะคะ ท่านจะได้เห็นทุกใบจ้า เห็นทุกใบนะคะจะได้ทุกใบนะคะ สรุปจะต้องให้ได้เห็นทุกใบเนาะอ่าพ่อปู่เจ๊กค่ะ นะคะ เห็นทุกใบเลยนะคะอ้าวแม่ย่าบางบทจ้ะ ไม่ยากเกตแก้วให้เป็นงวดแรกท่านเพิ่งมาอยู่นะคะ แล้วก็เลข ปู่สามแปดแปดนะคะที่ท่านให้มาด่วนนะคะท่านโทรมา อ่าค่ะท่านโทรมาอยู่ตรงไหนเนาะบัดนี้ ค่ะ ปู่สามแปดแปดโทรมานะคะท่านออกธุดงค์นะคะ ก็นู่นแหละ น่าจะ ไหนเนาะเออสาวดำไปวางไว้ไหนเนาะบัดนี้ <laughs> อ่ะวันนี้ได้มีอ่าหลวงหลวงหลวงพ่อทองสานะคะท่านโทรมาจากอุดรโทรมาด่วนเลยค่ะท่านนั่งได้เมื่อคืนนี้นะคะท่านเมตตาโทรมาหาสาวดำเมื่อกี้นี่ค่ะ อ่าท่านนั่งเอานะคะบอกว่าท่านบอกว่าท่านนั่งเอาได้เลขบนล่างได้บนห้าศูนย์ได้ล่างห้าหกค่ะ หลวงพ่อทองสาอุดรค่ะสาวดำรีบก็เลยไม่ได้เขียนคำว่าอุดรนะ ค่ะ ของหลวงพ่อทองสา ท่าน โทรมาแต่เช้าเลยค่ะสาวดำจดให้แล้วนะคะ อ่าในท่านของพ่อปู่สามแปดแปดจดวางไว้ตรงไหนนะวันนี้ อันนี้แม่ย่าศรีดาจันนะคะ แคปเอาเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นรวมนะคะอันนี้เป็นเลขซองของช่องเย็นจิตพอดีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel สาวดำพารวยซึ่งให้เป็นเวลาสามปีแล้วนะคะ ก็ ส่วนมากจะเข้ากว่าหลุดนะคะเป็นเลขซองค่ะ พิจารณาดูนะคะอันนี้เป็นเลขตะเกียงค่ะ พิจารณาดูได้เลยค่ะนะคะ เราชื่นชอบแล้วก็จัดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะสาวดำจะวางให้วางให้ท่านแคปเอาเลยนะคะอันนี้เลขปู่สามแปดแปดที่ท่านโทรมาเมื่อเช้าค่ะ นะคะตอนนี้ท่านก็ธุดงค์นะคะท่าน แต่สาวดำก็ไม่ได้ถามอะไรรายละเอียดท่านมีแต่ท่านมาบอกว่า ภูมิเจ้าที่มาบอกว่ามาบอกว่าบอกให้ท่านว่า มาเอาไปออกแน่ท่าน มาเอาไปออกแน่ท่านพระคุณเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกซ้ำนี่ล่ะนั่งได้ถามว่าที่ว่ามาเอาไปออกแน่ฝันจิตใจจังไดเพิ่นเลยบอกว่าภูมิภูมิมาบอกเพิ่นว่าให้เอาไปออกแน่ท่าน ให้ให้เอาเลขตัวนี่แหละไปออกแน่เนี่ยค่ะสี่แปดหนึ่งเลขล่างสองแปดเพิ่นว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ นั่งก็บอกให้ฟังตามที่เพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มักเฮาก็ซื้อเลยจ้ะ พ่อปู่นาโคนะคะ อ่าพิจารณาได้เลยค่ะ แม่สมุทรปราการค่ะ แม่สมุทรปราการนะคะ อันนี้เลขของปู่ สี่ห้าหรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ ค่ะ รวบรวมให้หมดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อันนี้เลขปู่วัดป่าอุดรค่ะ รวบรวมให้หมดเลยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะอ่า เอาไปแคปเอาเลยค่ะเชิญชอบท่านแคปเอาเลยนะคะ
เป็นคนไม่ละ เอาใจมามันคู่ความสัมพันธ์ร่วมทางสร้างตัว ใจ ดวงนี้ไม่มีวันท้อ ร่วมหอคลอเคลียจะขอเป็นเมียที่ดีของผัว รักเดียวเตียงเดียวเสมอไม่เบลอใจชัวแต่อยากถามผัวให้ชัวอีกที เหมือนเดิมเลยไหม ไม่ได้ถามนานตั้งแต่ทำงานสร้างบ้านหลังนี้ ช่วยตอบให้ชื่นหัวใจ ได้ไหมสามีจิตใจไม่ดีกลัวมีส่วนเกิน ใจ ดวงนี้ฉันมีแต่เตินสรรเสริญเยินยอพะเนาพะนอไม่จางห่างเหิน นึกถึงวันที่ไม่ไร เต็มใจเลือกเตินอุ่นใจเหลือเกินรักเตินคนเดียว
ปู่ฤาษีนะคะงวดนี้ไม่พลาดค่ะ ท่านให้งวดแรกเข้าบนล่างงวดที่สองก็เข้าหกสี่แต่สาวดำเขียนไม่หมดนะคะแต่งวดนี้หมดแน่นอนค่ะเขียนทุกตัวเลยค่ะ ไม่พลาดแน่ไม่ผิดหวังนะคะสาวดำเขียนให้หมดทุกตัววันนี้ไม่มีผิดพลาดค่ะ
เหมือนเดิมเลยไหม ไม่ได้ถามนานตั้งแต่ทำงานสร้างบ้านหลังนี้ ช่วยตอบให้ชื่นหัวใจ ได้ไหมสามีจิตใจไม่ดีกลัวมีส่วนเกิ
สวัสดีครับ
น ใจ ดวงนี้ฉันมีแต่เตินสรรเสริญเยินยอพะเนาพะนอไม่จางห่างเหิ
รวบรวมให้แล้วออกวันนี้หนึ่งธันวาคม
น นึกถึงวันที่ไม่รัก เต็มใจเลือกเตินอุ่นใจเหลือเกินรักเตินคนเดียว
หนึ่งธันวาคม ชื่องานเพลงชาติรักเตินค่ะอย่าลืมนะคะท่าน เอฟ ซี ของสาวดำถ้าชื่นชอบเพลงของเย็นจิตพอทวี add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ อ่ามีเฉพาะกับเย็นจิตพอทวีเท่านั้นค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดค่ะแล้วท่านจะได้เพลงของเย็นจิตพอทวีไปทุกเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองค่ะ รักน้องไม่ต้องยบค่ะ
ยอบไปยอบมาก็เสียเวลาตั้งหลายเดือนหัวใจมองมัว
รวบรวมให้
เพราะบัวเพื่อน
ทุกอาจารย์หนึ่งรอบ
ที่แลน้องเหมือนซาลา
โชคดีค่ะ
ยามใดพี่เหงา ก็เอาเมียเก่ามานินทาบอกอยู่กับน้องยังมีค่าพี่มาจับปลา สองมือ แล่งมาแล่งไปไม่ได้ดังใจที่ไม้ปองเมียเก่าบุกมาถึงหน้าห้องพี่จะให้น้องทำพันปรือ อารมณ์วันไหวเข้ามากวนใจทำไมหรือแล้วนี่เรื่องมันอยู่บ้านหรือน้องแทบรับมือไม่ทัน เลิกกันให้ขาดที่คอยประกาศหาคู่ที่ว่านอนศพยกอยู่เป็นชู้โดยไม่ คาดฝัน ที่มีเจ้าของทำให้น้องเสียวหลังทุกวันขอแรงคำเดียวสั้นๆเราเลิกคบกัน นะพี่ ยอบไปยอบมาก็เสียเวลาตั้งแสนนานข้อพอกันที่บัวชาวบ้านรักเราไม่หวานแล้วตอนนี้ เป็นมือที่สามให้เขาประนามมันไม่ดีรักไม่ต้องยกละคุณพี่ข้อพอกันทีผัวของชาวบ้าน
อย่าลืมนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบงานเพลงของเยจิตพอทีวีนะคะซึ่งเป็นงานเพลงของตัวเองมี อ่าเป็นร้อยเพลงนะคะสาวเย็นจิตพอทีก็จะรวมมาเป็นอยู่ในแฟลชไดรฟ์อันเดียวนะคะแต่ท่านจะหาซื้อตามท้องตลาดตามที่ไหนไม่มีนะคะเพราะว่าทำเองค่ะทำเองขายเองร้องเองนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าอย่าลืม add เข้ามานะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดจ้า